สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาสามเณรมาบวชหน้าไฟนะครับ
พนมมืออะไร
เป็น
เอาใส่ใส่ใส่ไปแล้วโอ้นั่น
บวช การฌาปนกิจ ของคุณตานะครับ
เอามันเอาไปทางไหนไปทางไหน
ก็พาสามเณร
สอง อันนี้
เป็นลูกเป็นหลานนะครับ
ลำดับเออผมลงมือนะ
ว่า
อย่าไว้ไร
ว่าตามนะ เอสหังปันเต
เอสัมพันเต
สุจิระ
สุจิระ
ปรินิ
ปรินิ
พุทธัมปี
พุทธัมปิ
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ธัมมันจา
ธัมมัญจะ
ภิกขุสังฆัญจา
ภิกขุสังฆัญจะ
พระพยหังปันเต
พยหังพันเต
ตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะภะคะวะโต
ธัมมวินะเย
ธัมมวินะเย
ปัพพชัง
ปัพพชัง
นุกัมปัง
คือเด็กน้อยไม่เคย
ปาทายะ
อันนั้นนะครับนั่ง
ทุติยัมปิ
นั่งอย่างเงี้ยก็ปวดขาแล้ว
หังปันเต
นั่งดีๆนั่งดี
เออ
ปัพพชัง
เริ่มปวดขากันแล้ว
ๆนั่งดีๆนั่งให้สำรวม
ยาจามิ
ยาจามิ
อิมานิ
ไม่ไหว
อิมานิ
กาสายานิ
กาสายานิ
วัฏฐานิ
วัฏฐานิ
ปะหิตวานาฬิกาถอดเสื้อออกเลย
ถอดเสื้อถอดเสื้อ ใส่เอาเก็บ
ผ้าคลุกอะไรเมื่อกี้นั่นน่ะ
กระเป๋า
แต่จานเลย
มา
ถอดเสื้อแล้วนะก็จะใส่ผ้าเหลืองนะ
เอา
เป็นตอนนี้บวชเณร
มา
เณรหน้าไฟ
เอา
ถึงวันนี้ละ เดี๋ยวไป เรียกกันบ้านเขา มา
เอ้ยข้างข้างข้างนี่ พวกเรา
จัดผู้ควบกัน
มาจากไหนก็นี่
ติดกับ
อ๋อมีข้างซ้ายตรงนี้ ซ้ายไหม
จัดชุดชุดที่นั่น
ซ้าย เอาเอาเอาไป เอาไปพูดเลยของได้ก่อนของผ้าได้ก่อนของผ้าเป็นก่อน
โว้
จาก
ไปไปเออไปไปไป
ครับ อ่านิมนต์
อ่ามาละ ต้มของผ้าเน้นเลย ต้มมา เอา ไป เอาก็ไปเฮ้ยคนนั้น ไป
ไป
แล้วบัตรใส่ซาแล้วเนาะ ลูกซาก่อนนะลูก
แค่ตกมันแล้วเนี่ยเตอ
เออ
พระขาดสองตัว
เราอยากทำเอง
แต่ นี่ก็ เก่งเก่งหลงเลย เออ
ใส่จังปีนแล้วมันซักเนี่ย
เออ
นั่นใส่ทางขวานะ
ของจีวรมาเย็นเออ รถให้กองผ่าน
ก็มาเลย
ฮะ ใจเก่งเลย
เอามาถึงไหนแล้ว
เออ ตามใจกัน ใจเก่งได้ใจ
ครับ
มาแล้วมาที่ข้างเนี่ยนะ ซัก มาแล้วลุงเอาเลย มาเชื่อเขาเขา
ของเธอแต่ก็จัด
บอก นี่น่าจะได้เลย
ต้องหากันเนาะจับไปจับมาจับไปจับมา
จีวร
เลยเดี๋ยวโอ้ยจีวร เราเนี่ย
เออ
เอา
หลังเนาะ ว่า จะนั่งจับนี่ก็
หัดเอาหัดเอาเองเลย หมกเอาเอาเองนะ
กันมัดเอา
อ่าเขามัดเขามัดให้มันเนี่ย
เปิดเสื้อ
ฟิตเขินเลย
มัดเลย
มัด
เออมัดเอง
ความความแน่นขนาดไหนครับ ถอดเก่งออกไหมเยอะหลวม
ก็นั่งเขาก็
เอาไป
มัดมัดป้าย
ผมยกมือครับ ผมผมผมหัว
อ่านี่
ผม เอา ไปเดี๋ยวไปยก
ตัวนี้
ใส่สบู่
อ่ะทำเองนะ มันจะเล่นขนาดไหน โอ้โห จับไปก่อน มาทีแกอยากเหมือนนี่
เอาได้แล้วนั่งกันตามระดับเลย
หมอยกวาง
เนี่ย
นี่
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
นั่นแหละกำลังแล้ว
อย่าไปเล่นกันนะ
ว่านั่งตามระดับ
รับดีครับ
นั่งตามระดับเมื่อกี้
เปิดไว้
สอง สาม สรณะสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
นะ
วิธินาชิตวามุเนโตทันเตสสะภวตุเตสยมังคารานิมาลา กรรมพิโยจิตสาปราเตงโครัมปนาระวะกมะกมะตาตยาคังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนิโตตันเตสสะภวตุเตสยมังคารานินาราคิเรงกสวรัง ตะพุ
เด็กกลางเต้นกับเด็กเต้น งานที่การไม่ค่อยปานใด จะตกลงฟังคนเดียว
เอตาปิโย
แมลงเอาเข้าไปส่งนั่นเหรอ อาหาร ว่าบอลำเนี่ยเรากับหมูมันทำกันเองนะเข้าไข่เอง ยังว่ายายต้องเอาอาหารมาส่งเขานะนี่ เอาหนูทำกันเองแต่บริบอร่อยอันนี้แมลงเอาเข้าไปส่งนั่นเหรอ
เด็กกลางเต้นกับเด็กเต้น งานที่การไม่ค่อยปานใด จะตกลงฟังคนเดียว
อาหาร ว่าบอลำเนี่ยเรากับหมูมันทำกันเองนะเข้าไข่เองยังว่ายายต้องเอาอาหารมาส่งเขานะนี่ เอาหนูทำกันเองแต่บริบอร่อยอันนี้
โตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวัง โหหิสยาสุชยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเก ทานังอากาปาโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุโหโตจะสุเยตัง ปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินา
ไอ้ไอ้ก็จบแล้วทำงานแล้ว
กินานิกาตวานรพันตาเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังลา พตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง วตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
เอาจัดมาเลยครับ เอาของหวาน
เดี๋ยวเบิ่ง
เนอ
หิวเขา
คนจะได้นะอย่างอาหาร นี่ นี่ ก็นึกว่า เถุงมือไปสองถุง เก็บผักหวานมือเลย คนมาเสียแล้วก็เลย
ขยับหลายบ่ได้ ปวดขา
สุดตาง
โอ้โหเรียกกันเลย
อืมฟังนั่นก็ได้ดอก หืม เป็นดินทรายจังหน่อย
ลมอยู่นะ พัดลมก็มีนะครับด้านในครับเพื่อสะดวกนะครับสะดวกการที่ว่าเขา เขาจะต้องไปเอาถวาย นะครับ สกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาวก
สังโฆยติทังจาตาริปุริสยุคานิอาถปุริสภุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโย อินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ พาหุงสหสมภิเนมิตสาวุทันตังเรเมกรังอุทิตโกรัสเสนมารังทานาติธรรมวิธินา โทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานินาราติเรกมภิโยจิตสาปราเตงโครัมปนารวกมากมถาทยาครัง สุรันตวิธินาสิตวามุเนโทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานินาราติเรงกตวรังอติมาตโพตัง
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทั้งลมนะครับขึ้นมาใส่บาตรได้เลยนะครับ
ทิกากรรมสเนวสุธานุนันตังเมตัมโพเสกวิธินาสิตวามุเนโทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานิ ตกาธรรมติหาทสุธารุนันตังดาวันทิโยชนะปะทังกุริมารวันตังอิเทพิสังฆตมโนสิตวามุเนโทภวตุเตสยมังคลานิกาทวานากาธมุตารังอิวคาพินิยาทินจายโทจวจนังสนกายมาเสสันเตนะโสมวิธินา มุเนนโทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโร อติอันทโพตังปัญญาปเทปจริโตสิตวามุเนนโทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานินันโทปนัน
พระฤาษี พระฤาษี เขาอ่ะ พระฤาษีกินข้าวแล้วยัง เออพระฤาษีกินข้าวแล้วยัง
ไม่ได้กินเหีย
ทมุตตังวิโภคัง
กินแก่ อิ่มทิพย์อิ่มทิพย์
เตนะเทระพุทธเทนะธรรมาปยันโต
พระฤาษีอ๋อพระฤาษี
อิทูปเทสวิธินาสิตวามุเนนโทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานิ อาเทปิพุทธเกนะสุธาทหาธาพรหมังวิสุทธิปิเมธิปตาพิธานังญาณากเทนวิธินาชิตวามุเนนโทตันเตสสาภวตุเตสยมังคลานิเอตา ทัสยมังคลาอาทคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมะกันเยอิตวานะเนกวิวิธานิตุปาทวานิโมกัสสุทังอภิธรรมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตา
น้องอายกู ใหญ่กว่าอายของกู อ่านกันเนาะอ่านใหญ่กว่าอายดิโน่นแล้วมันอยู่บ่คอนกันนั่นเนาะ ข้าใจนะ ใหญ่กว่าอาย
สัพพะนินังโพเรตวาปารมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตสยมังคลังชยันโต สักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโย
เรียงกันไปเลย เรียงกันไปเลย
สมมุติจดรายการนะช่วยกัน บอกบอกไปเลี้ยงคนถามอยู่ว่าอยู่ก็ไต่นะ
ต้องติดเพื่อนแล้วก็
ต้องติดเพื่อนนะ
ติทันตาสันติเตยังมุนิวาลาวจนังสาทะโอเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมหาทันตา ธรรม
เอาขึ้นมาบนไปเด้อ เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับเออ
ยัง
เจ้าภาพเจ้าเพิ่มขึ้นมาหมดเลยครับมารับศีลรับพรอยู่บนเถอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเออ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
จะคาเมตลุวนะคา ติทันตาสันติเตยังมุนิวาลาวจนังสาทะโอเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมหาทันตา ธรรม
เอาขึ้นมาบนไปเด้อ เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับเออ
ยัง
เจ้าภาพเจ้าเพิ่มขึ้นมาหมดเลยครับมารับศีลรับพรอยู่บนเถอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเออ
อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน ขอยันตาที่ทุกอย่างมีเกิดจากผู้ที่ส่วนบุญส่วนทานในพระพุทธเจ้าตลอดถึงยามนายแผ่แก้สว่างได้รับได้ถึง
วัดก่อน วัดก่อน
แต่ละ
ไว้
มารับเอาส่วนบุญส่วนทานในวันนี้
บ่ได้จะเอา